สโนว์เลิกโรงเรียนแล้วค่ะ โอ้ยมาเจะแก่เสือให้คนเบิงเถอะเนาะบาทนี่
ตูด
อ่ะสโนว์เขียนการบ้าน
เอาเขียนบัดนี้
ตอนนั้นหนูเริ่มเลย
ป๊าด
เริ่มแบบนี้
โอ้ลมโอ้ลมแบบนั้นเลยวะ
เอาเขียนบัดนี้
เขียน
เออ
เขียน
ตูเลย
เขียนให้มันแล้ว
ทอถุงคุณเขาเขียนชื่อเขาเอง
เอามา
เขียนชื่อเขาเองนะคะ เด็กหญิงเด็กเออห้องอนุบาลนะคะ
เกือบ
อนุบาลสาม
เกือบตกใจนี่แล้ว
อืมเออเออ
อ่านออกบ่พี่น้อง เอา
หนูจะเขียนค่ะ
อ่านออกไหม
เบิ่งเอ๊ะอืม
สระอานอยู่ไก่
อืม
ล่อเรือโตสูงสูง
ไหนอ่ะ
นี่ไง
อ้าวตื้อหนูจะตัวสูงสิง
อ๋อตัวสูงสิง
อ่ะ เสียสูงสิง
ตัวสูงเฉง
ขอหนูหาก่อน
ถอดถุงเท้าออกด้วย เออ เออ เอาเออเอาเอาเขียนกันบ้านทีนี้ บรรยากาศกับฝนตกคือเก่าท้องฟ้าครึ้มฝนตกลิ่นลิ่น
หวัดดี
เอออาเขียน อืม คุณแม่
ปูนาตมาหาไหมอ่ะ
คุณ เออบอยมาแล้ว
กูนัดบ่ทันได้มา
ทำไมอ่ะ
ปูมัดไอ้ปูนัดบ่ว่าง
ปูนัดปูนัดกลัวฝนตก
อืม จ้า ปูนัดกลัวฝนตก
ปูนัดจะบ่มา
เออปูนัดกับบ่มาอะเขียน การบ้านเพิ่นเพิ่นได้การบ้าน นี่ให้ซื้อจังสิสำเร็จมันก็บ่ซื้อเด้ ของเขาก็น้อยคือกันแต่ว่าของเขามันตรงที่รี่
อืม มันตรงมันอันนั้น
ไหนอ่ะ
มันก็นี่อยู่มัน
อืม
ของเขามันนั่น
อันนี้บ่ตรงอันนี้มันโค้ง ทั้งมันก็แตก ตรงที่รี่
ไอ้พวกเอามาจากไหนอ่ะ
ตัดที่นานนั่นไง
เอาแบบว่าละลายสีอ่ะ
เหรอ ไม่ระบายหรอกลูกไอ้พี่ภูมิขี้เกียจระบาย
เพื่อนระบายไปเบิดเลย
อืมใช่ค่ะ บรรยากาศเบิ่งอุ้ยครึ้มอีหลี
ขึ้นเบิดมื้อมื้อนี้บ่มีแดดเลยมื้อนี้
มองอืม ครึ้มเบิดมื้อมื้ออื่นก็สิครึ้มจั่งซี้ละเบิดมื้อนี่มื้ออื่น
บ่มีแดดเลย
อืมบ่มีแดด
ต้องอ่ะ
คือฮะ
มันมอหอน
มันบ่ร้อน มันจั่งค่อยบ่ร้อนบ่
มันหนาว
อืมหนาว
อากาศหนาวดึ
ถอถุง
งแบบลุ้นหนึ่ง
ถอถุงแบถุง
มันมีแบ่งคู่ว่าเฮ็ดอันนี้ให้อะ
เฮ็ดหยัง
อันอันน่ะ
บ่
แบบแบบน่ะ
บ่แบบนี้บ่
น่ะอย่างครูปอใส่ให้อ่ะ
จักหม่ามี้ก็บ่รู้จัก
แบบน่ะ เป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน เป็นไรก็ไม่รู้
แล้วก็ชื่อชื่อหนูหรือเปล่าเนี่ย
อืมก็ชื่อหนู
อันนี้จะบอกขวบหัว
เนี่ยบ่บ่บ่มีวอแหวนกะลั่นเนาะอืม
สโนว์
คุณครู ชโนไม่มีวอแหวน
เบิง
สโนไวท์
กะลั่น
มันมีหัวแดง
ใส่ไว้บ่มีไว้
อืมบ่มีหัวด้วยเออ
อืม
<laughs> อะเขียนเขียน
มันเปียกเลยฟางเปียก
อืมมันเปียก มันบ่ได้เปียก
อืม
ดอกไม้งามๆจ้า พี่น้อง เอาดอกไม้งามๆมาฝากจ้า ดอกไม้สวยๆ ดอกไม้บานอีกแล้ว ดอกอันนี้หอมหอมเด้หอม
ดอกไหนอ่ะ
เนี่ยแหละหอม
เต ดอกทะเลเต
ดอกสะเลเตคุณเบิ่งต้นพุดดอกพุด ดอกพุดกับดอกใหญ่ๆอยู่เด้ แต่ว่ามันบ่ออกพุดซ้อน นี่ดอกสะเลเต บอกคุณแม่ว่าดอกสะเลเตกลิ่นหอม
เรื่องอะหน้าวันนี้มันเป็นสีแดงหน้าวันนี้มันเป็นสีเขียวหน้าสีใสหรู.